สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเรานะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับขนมเกลือ ขนมเกลือหรือขนมขาว
ของกินบ้านเฮา
บางก็เรียกว่าขนมเกลือ ซึ่งเป็นขนมของทางภาคเหนือของเรา
เลือกเอาเติ้ง
ซึ่งปัจจุบันนี้ขนมเกลือได้เสื่อมหายไป จึงมีการอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน ค่ะ ขนมเกลือเป็นขนมที่ทำจากแป้งข้าวเจ้า มีส่วนผสมของแป้งและเกลือ ซึ่งหาได้ตามบ้าน ขนมชนิดนี้จึงมีราคาถูก
ค่ะ
ครับ
กวางจุฑามาศค่ะ
น้ำทรงพลครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
บ้านพระร่วงซอยสองนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาทำขนมเกลือ เป็นขนมจากตำนานของภาคเหนือของเรานะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับวิทยากรของเรานะครับ คุณสิริพรจากน่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญแนะนำอุปกรณ์เลยครับ
เริ่มแรกนะเจ้าก็จะมีอย่างนักเนาะมีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งมัน เกลือ น้ำตาล และน้ำเป็นส่วนผสมนะลูก แล้วก็เริ่มแรกที่จะเนี่ยเราก็เอาแป้งมาร่อนก่อน เอาแป้งข้าวเจ้ามาร่อนนะลูกนะ
ความช่วย
อ้าว เริ่มเลย
ช่วยกัน
แป้งข้าวเจ้า
อันนี้ใส่ตะไดอะค่ะ
ใส่ถ้วยเกิงลูก
อืม
เอาเอาไว้เอาไว้ตรงนั้นเนี่ย
นะ ถ้วยเกิงปาดปาด
เดี๋ยวมันจะออก
เปลือกจะได้ขาวอีปั๊มมือมึง
อ่า
มาบลื่นน้ำลาย แกงแค่จีนงัว
ไส้อั่วจิ๊นหมู
แกงหน่อไม้สา
แป้งมัน
แป้งมัน
ลม
แป้งมันสองถ้วยลูก
คั่วบะถั่วปู
น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง คั่วผักกุ่มดอง
หนัง
หนังปองน้ำปู แกงผักเส้งดา
ใส่ปลาแห้งตวยนะเจ้า
ต่อไปทำยังไงครับ
แกง
ใส่น้ำ
หนึ่งถ้วยกลางอันนี้น้ำหน่อย
หนึ่งถ้วยลูก แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อน
ตึง
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
สองช้อนโต๊ะ
บอนแกงตุน
กับแกงหยวกกล้วย
ตำมะนุนยำเต่า
คุณแม่ครับต่อไปทำยังไงนะครับ
เอาไปเคี่ยว ตั้งไฟให้อ่อน
หน้าติดไฟติดติดเกตกันนะ
บะเขือพลอย แกงเห็ดแกงหอย ก้อยปลาดุกอุย แกงบะคอนกลม
แกงอ่อมเครื่องใน เครื่องในงัวเนอะ
แกงผักเลือดลอ
อ๋อยำหน่อไม้ ใส่น้ำปูตัวนะ
น้ำเมียงน้ำตับ กับแกงฮังเล น้ำพริกอีเก เฮ้ยยำจี
ต่อไปก็ห่อนะลูกนะ
เราจะต้องใส่เยอะไหมอะคะ
ไม่ต้องเยอะลูก ทำให้บาง
กะให้พอเหมาะ
ให้พอดีพอดี
น้อยไปน้อยไป
น้อยแล้วแต่กิน
สองเหลีย
หมดเลี้ยนี่เนาะ
เดี๋ยววิทยากรกัน
นี่ ได้แล้วลูก
ไก่ ลาบงัวตัวลายลายโกง
ลาบควายตัวดำคุณยุน
ลาบไก่ยกมาไก่จนกา
ตอนนี้เราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ
ลาบปลาไส้
ต่อไปทำอะไรคะ
อ๋อ เตรียมเอาไปนึ่งเลยลูก
นึ่งประมาณกี่นาทีคะ
สิบห้านาที
ค่ะ
ไป
ลำกัน
กินอะยังระวังห้อง
ลูกต้องจะว่าบ่บอกเนอ